สวัสดีค่ะ ร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์วันนี้ค่ะ มารีวิวค่ะ การติดตั้งค่ะไฟเจ็ตสกีนะคะเจ็ตสกีทางร้านก็รับติดตั้งนานแล้วค่ะ แต่ว่าเนื่องจากตอนนี้ค่ะ เราขออนุญาตเรียนแจ้งลูกค้าเจ็ตสกีว่าเราไม่ได้มีบริการออกไปติดตั้งนอกสถานที่แล้ว นอกจากให้ลูกค้าลากมานะคะ เป็นลากมาแบบนี้ค่ะ เพราะว่าตอนนี้คิวหน้าร้านเรามีแทบทุกวันทั้งวันเลย แล้วก็ทางเราเนี่ยจะทำคือลากมาทิ้งไว้หนึ่งวันนะคะ แล้วก็ทางเราจะทำการติดตั้งให้ในช่วงกลางคืนแบบนี้นะคะ แล้วก็อีกวันหนึ่งคุณสามารถมารับได้นะคะ กับ SEADOO FishPro คันนี้ค่ะใหม่สดๆร้อนๆ แกะมาเลยค่ะ กับการติดตั้งไฟสปอตไลท์ร้อยวัตต์จบ
จะไม่มืดหน่อยนะวันนี้เพ่ราะว่า
นี ติดตั้งตำแหน่งนี้ค่ะ
ลง
นี่นะคะตำแหน่งนี้แล้วก็มีเจาะนิดนึงค่ะ เจาะนิดนึงเพื่อยึดน็อตเห็นไหมคะ ไม่ได้เกิดความเสียหายเลยเลยนะคะ ประมาณนี้ถามว่าแข็งแรงไหมแข็งแรงมากๆค่ะอ่ะ เรามาดูลำแสงของร้อยวัตต์กันดีกว่า เป็นยังไงล่ะ อันนี้คือลำแสงของร้อยวัตต์นะคะ โอ้โห น่านน้ำเจ้าพระยาเอ๋ยนะคะน่านน้ำเจ้าพระยาเอ๋ย
นี่คือ นี่สีขาวนะ
ไฟสว่างมาแล้ว อ่า นี่ค่ะ สีขาว แล้วก็อีกลำแสงหนึ่งค่ะ จะเป็นครึ่งขาวครึ่งเหลืองแบบนี้เลยค่ะ ข้างล่างเป็นสีขาวเห็นไหมคะ แล้วก็ข้างบนเป็นสีเหลือง อ่า
นะครับซอยนี้เขามืดอยู่นะครับก็เปิดไฟให้เป็นไงครับสว่างไหมครับเห็นไหม
ข้าง ปึ้ง อ่า นี่นะคะ
เห็นถั่วยังเห็นถั่วยัง
นะคะเป็นเป็นเป็นสีเหลืองประมาณนี้เลยค่ะ กับ เอ่อ SEADOO FishPro ลำนี้เลย ส่วนพิเศษก็คือมันมืดอะนะ แต่ว่าอยากจะให้เห็นนิดนึงพี่ขวัญเปิดให้หน่อย สวิตช์ค่ะ สามารถเกาะตรงนี้ได้เลยไม่ต้องเจาะเรือ
อันนี้เขามี จี พี เอส Garmin ไงมันเลยไม่ต้องจอดเรือและเป็นทวิตกันน้ำอยู่แล้วครับผมครับตัวนี้เลย
ใช่ค่ะก็คือจะเป็นสวิตช์อยู่ตำแหน่งนี้เลยนะคะประมาณนี้เลยอ่ะเห็นชัดเจนเนาะกับลำแสงนี้
นี่ครับนี่ครับ อืม อืม
เอาละค่ะ เอาละค่ะ ลูกค้าที่ขับขี่เจ็ตสกี เรือสปีดโบ๊ทอยากติดตั้งไฟสปอตไลท์ ขอให้มาหาขวัญมอเตอร์ซาวด์ได้เลยค่ะ ลากมานะคะ เรารับประกันตลอดการใช้งาน หมายความว่าถ้าคุณมีปัญหาก็ลากเข้ามาค่ะ เราดูแลให้ตลอดตลอดนะคะสำหรับเรือเจ็ตสกีก็เหมือนกัน
เป็นของกิฟ เรา
นะคะ
ถ่ายดูตรงป่าดูนะ
ใช้ดูตรงป่าความคือเธอฟิตไปไหนเนี่ย คือแบบว่า <laughs> มันดักมากนะ แต่ว่าระวังรถมอเตอร์ไซค์ป๋าอ่า
ได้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 อยู่ได้อยู่
อ่านี่นะคะ ความสว่างเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะสำหรับร้อยวัตต์ทั้งกว้างนะคะ แล้วก็ลำแสงเนี่ยสุดพลังเลย โอ้โห เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ กำแพงกว้างมากๆเลย เคลียร์ทาง
เป็นเส้นคัทออฟไหมพี่เป็นเส้นไหม
นะคะนี่นะคะ เป็นเส้น cut off แบบนี้เลยนะ
ถ้าเปิดถ้าเปิดสีสีขาวขับด้วยหน่อย
อ่า สักครู่นะคะ
โอ้โห
อ่า อีกลำแสงหนึ่งค่ะ ขาวครึ่งเหลืองขึ้นนะคะ ชัดเจนมากๆนะ เอาละค่ะ ลูกค้าท่านใดค่ะ ขับขี่เจ็ตสกีอยู่นะคะ อยากมีไฟนะคะ เวลาเล่นกลางคืนนะคะ มั่นใจร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์ค่ะ ติดตั้งมานานแล้วจ้า แล้วก็รับประกันตลอดการใช้งานด้วย โอเค สวัสดีมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ